สวัสดีครับผมสุริยาทองสาอปมชเพื่อชุมชนจังหวัดจันทบุรีครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของทำน้ำสมุนไพรนะครับ ซึ่งสมุนไพรหลายๆอย่างด้วยกันที่เราเห็นรอบตัวเรานะฮะมีคุณประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะฮะ ในเรื่องของการรักษาต่างๆนะครับ พาคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับเพราะที่นี่มีกลุ่มแม่บ้านที่กำลังทำนะครับในเรื่องของน้ำสมุนไพรนะครับกลุ่มแม่บ้านที่ตำบล ห้วยแล้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมีแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ชื่อชัญญาเรืองขจิตค่ะ
ครับผมและนี่คือสมุนไพรที่ ใช้ทำน้ำสมุนไพรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับมีอะไรบ้างครับ
อ่า มี มีย่านางค่ะซึ่งปลูกไว้รอบๆบ้านค่ะ
ครับ ยานาง
มีย่านาง
ครับ นี่ยานางใช่ไหมครับ
ค่ะ มีย่านาง แล้วก็มี
ครับ
ใบเตยค่ะ ใบเตย
ใบเตยนะฮะ
อันนี้ใบเตยนะคะ
ครับผม
ใบเตย อันนี้เราต้องปลูก ปลูกไว้รอบๆบ้านอืมแล้วก็มีผักบุ้งค่ะผักบุ้ง
ผักบุ้งด้วยนะฮะ
อันนี้ผักบุ้งเราใช้ผักบุ้ง ผักบุ้งยอดแดงนะคะ ผักบุ้งที่เป็นสีแดง
เอ่อครับ ครับผมผักบุ้งทั่วไปเนาะ
มันมีจะค่ะผักบุ้งทั่วไปค่ะ
ครับ แล้วทั้งหมดนี่ทำไงฮะเอามาทำยังไงฮะ
เอามา ล้างให้สะอาดนะคะตัดมาจากต้น
ครับผม
ตัดตอนสายๆประมาณสักแปดเก้าโมงเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็เอามาล้างให้สะอาดล้างจนกระทั่งเราคิดว่ามันสะอาดดีแล้วเนี่ย
ทำความสะอาด ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอามาพักไว้
มาพักไว้
นะเสร็จแล้วเราก็เอามา เอ่อย่อยให้เล็กหน่อยนึง แล้วก็เอามาตำ
ย่อยอ่ะวิธี
ค่ะ
วิธีทำแล้วทำยังไงฮะ
เอาวิธีทำเลย
ครับผม
เราก็ อันนี้ย่านางมันจะเหนียว เราก็ใช้
ครับ
กรรไกรตัดหน่อยนึงให้มันย่อยให้ให้ให้มันละเอียด
อ๋อครับ ครับผม
อ่า แล้วก็ว่านกับหอย
มันกับหอย
ย่านางแล้วว่านกับหอย อ้าวผักบุ้ง
ครับ
ผักบุ้งเราก็ตัดไปทั้งต้นเลย
ครับผม
อันนี้ผักบุ้งนี่เรา เอ่อ ก็หามาปลูกไว้ที่บ้านได้นะ เพราะว่ามันขึ้นง่าย
ครับ
นะ
คือทุกอย่างเป็นสมุนไพรนำมารวมด้วยกันหมดเลยนะฮะ
อ่าทุกอย่างทุกอย่างคือสมุนไพร
ครับ
อันนี้ฮะว่านงอก
ครับ
อันนี้ผักแว่น
ผักแว่น
ผักแว่น แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะเรียกใบบัวบกกันเนาะ
ครับผมใบบัวบก
อ่า ใบบัวบก
นะฮะ ครับนอกจากใบเมื่อสักครู่นี้มีใบอะไรที่เพิ่มเติมไหมครับ
มีเสลดพังพรตัวเมียค่ะ
อันนี้ อ๋อนี่เสด็จ ตัวเมียฮะ
ตัวเมียค่ะ ตัวเมียค่ะ
อ๋อตัวผู้ใช้ไม่ได้
ถ้าตัวผู้ ตัวผู้จะมีหนาม
อ๋อครับผม
ค่ะ ตัวผู้จะมีหนาม อืม อันนี้เรา อันนี้เราใช้ผักริบเย็นที่เราทำกับข้าวในครัวก็ได้เนี่ย
ครับผม
จิงจูชัย จิงจูชัย
อืมอ่าครับ
อ่า มีจิงจูชัยด้วยนะคะ
ฮะ
แล้วก็มี
ฮะ
อันนี้เขาเรียกอ่อมแซบ
อ่อมแซ่บ
ค่ะ
<chuckles>
อ่อมแซบ
อ่า
ค่ะอ่อมแซบ
เฮ้ผมสงสัยทำไมถึงไม่ใช้เครื่องปั่นนะฮะมันจะเร็วกว่าป่ะหรือไง
อ๋อเครื่องปั่นเหรอคะเครื่องปั่นเนี่ย
ครับ
มันใช้ได้แต่ว่าตัวยามันจะลดลงเพราะว่าความช้ำที่เราตำเนี่ยมันจะตัวยามันจะออกมากกว่าค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อตัวยาออกมากกว่า
ส่วนอี การปั่นเนี่ย
ครับ
นะมันจะแค่ตัดให้ละเอียดเท่านั้นเองมันตัวยามันจะออกน้อยกว่าแล้วความร้อนจากเครื่องมันอาจจะทำตัวยาลดลง
อ๋อให้ละเอียด อืม อ๋อทำให้ตัวตัวยาเสื่อมสภาพลงไปได้เนาะ
ค่ะหลังจากที่เราตำละเอียดแล้วนะคะ
ครับ
เราก็เอา ที่เราตำละเอียดเนี่ยมาละลายน้ำน้ำนี่ต้องเป็นน้ำสะอาดนะคะ
ครับ น้ำสะอาดฮะ
น้ำสะอาดละลายน้ำ
อ่าครับ
นะ เสร็จแล้วเราก็กรอง นะคะ
ใส่กระชอนกรองนะฮะ
ใส่กระชอนกรอง
ครับผม กรอง เบ็ดเสร็จแล้วก็
อืมเสร็จแล้วเราก็ ใส่ แก้วพร้อมดื่มได้เลย
อันนี้ดื่มได้เลยนะฮะ
ค่ะดื่มได้เลยแต่ถ้ามันเข้มข้น
อ๋อครับทำง่ายๆฮะ
เราก็จะต้องผสมน้ำที่สะอาดเนี่ย
น้ำสะอาดมาผสมอีก
เออเอามาผสมให้มันเจือจางลงหน่อยนึงสำหรับคนที่ไม่ค่อยเคยดื่มนะคะ
ครับ อื มครับผม ฮะ
มันปรับสมดุลในร่างกายอย่างคนที่
ครับ
ตัวร้อนรุมๆจะเป็นไข้อะไรเงี้ยพอเราดื่มอันนี้ไปก็จะสบาย
อืม ครับ อันนี้เก็บเก็บไว้ได้นานนานไหมฮะ
เก็บไว้ได้ถ้าไม่ถ้าไม่แช่เย็นก็จะอยู่ได้แค่วันเดียวถึงตอนเย็นเนี่ยก็ก็ต้องเอาไปแช่เย็นนะ
อ๋อต้องแช่เย็นไว้ อ๋อครับครับครับวันนี้ก็รายการอปมชเพื่อชุมชนนะครับ
ค่ะ
ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับเชิญติดตามนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ